แล้วก็ในช่วงท้ายนี่ก็อาการออกเหมือนเดิมนะครับสำหรับ บี จี นะครับโดนสุโขทัยมาตีไข่แตกในช่วงท้ายแล้วก็โอ้โหช่วงทดเจ็บนี่ต้องบอกเลยว่าเกือบแย่เหมือนกันนะครับแต่น่าจะเป็นโค้ชที่น่าสงสารที่สุดแล้วนะครับ แม้ว่าจะได้โทฟี่ทุกอย่างในประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับไปดูเบื้องหลังเกมไทยลีกคู่วันเสาร์กันหน่อยนะครับซึ่งก็มีคู่ไฮไลท์นั่นก็คือ บี จี ปทุมบุกไปเยือนสุโขทัยนะครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่า บี จี เนี่ยกดดันมากๆเพราะว่าผลงานไม่ดีในแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับสองนัดไร้แต้มนะครับมีโอกาสที่จะตกรอบแรกเป็นอย่างมากเลยนะครับทำให้ในลีกนี่ก็ต้องเกาะกลุ่มผู้นำเอาไว้นะครับไม่งั้นโค้ชธงนี่ลำบากแน่นอนนะครับในตำแหน่งเก้าอี้กุนซือนั่นเองนะฮะเกมนี้เนี่ยถ้าดูจากชื่อชั้นนะครับคุณผู้ชมครับยังไงแล้วเนี่ย บี จี ก็ดูเหนือกว่าเยอะนะครับแต่ว่าทำไปทำมาเกมนี้ก็เกือบแย่เหมือนกันนะครับครึ่งแรกเนี่ยเสมอศูนย์ต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ผิดคาดอยู่เหมือนกันนะครับทำให้แฟนๆ บี จี ก็หัวใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะครับกว่าจะชนะได้นี่ก็เจอทั้งปัญหาในเรื่องของพื้นสนามนะครับที่เจอฝนถล่มนะครับทำให้ก็เล่นลำบากแล้วก็รวมไปถึงช่วงพักครึ่งนี่ก็ไฟดับ สองสาม เที่ยวนะครับกว่าจะกลับมาเตะกันก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยนะครับทำให้เกมมันสะดุดไปนะฮะคือกว่าจะได้สามคะแนนก็ต้องบอกเลยว่าก็ทุลักทุเลอยู่นะครับทั้งที่สุโขทัยนี่ก็เหลือสิบตัวด้วยนะครับโดยมาได้สองประตูจากจักรพันธ์ไพสุวรรณกับชนาธิปสงกสินนั่นเองนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายนี่ก็อาการออกเหมือนเดิมนะครับสำหรับ บี จี นะครับโดนสุโขทัยมาตีไข่แตกในช่วงท้ายแล้วก็โอ้โหช่วงทดเจ็บนี่ต้องบอกเลยว่าเกือบแย่เหมือนกันนะครับยังดีที่ยังยันอยู่นะฮะสำหรับ บี จี ก็บุกไปเก็บสามคะแนนกลับออกมาจากทะเลหลวงได้นะครับก็ถือว่าทำให้แฟนๆ บี จี ก็ยิ้มได้หน่อยนะครับถ้าไม่ชนะกลับออกมานี่โอ้โหบอกเลยว่า งานเข้าแน่นอนนะครับสามคะแนนที่ได้ตรงนี้นี่ทำให้ บี จี เองก็ยังเกาะกลุ่มนำอยู่นะครับเจ็ดนัดผ่านไปก็มีอยู่สิบสี่แต้มด้วยกันนะครับตามการท่าเรือที่อยู่จ่าฝูงอยู่สองคะแนนด้วยกันเดี๋ยวก็ได้พักช่วง FIFA Day นะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทีมเนี่ยสะบักสะบอมอย่างมากนะครับตัวเจ็บเยอะนะครับนักเตะมีอาการอ่อนล้าสะสมด้วยนะครับกลับมาก็ปลายปลายเดือนตุลาคมนะครับเชื่อว่าสภาพร่างกายรวมไปถึงนักเตะที่บาดเจ็บก็น่าจะฟื้นนะครับแล้วก็กลับมานี่ก็จะมีสองเกมสำคัญรออยู่ใน เอ ซี แอล นะครับก็คือในการดวลกับฟอนตาเล่ก็คือน่าจะชี้ชะตาเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในเส้นทางของถ้วยเอเชียนะครับจะได้ไปต่อหรือว่าจะจอดป้ายเพียงแค่รอบแรกเท่านั้นก็รอติดตามแล้วกันครับอันนั้นคือเบื้องหลังของไทยลีกคู่ บี จี กับสุโขทัยนะครับไปที่ประเด็นนึงครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการประกาศรางวัล เอฟ เอ Thailand Award ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม กันหน่อยนะครับโหนี่มีลีกเดียวในโลกมั้งเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะมาประกาศเอาตอน ซีซั่นใหม่เปิดไปแล้วสองเดือนกว่านะครับ <laughs> ค้างไว้นานจัดเลยนะครับมันทำให้ดูไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ได้รับความสนใจมากมายเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันนานเกินไปนะครับก็เอาเป็นว่ายังดีนะครับที่ได้จัดนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเตะแล้วก็เป็นเกียรติประวัติให้พวกเขาไปนะครับปรากฏว่ารางวัลที่ประกาศออกมาเนี่ยสุภชัยใจเด็ดนะครับกวาดไปสามสาขาด้วยกันครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็น ปีทองของเขาจริงๆนะครับก็คือคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับดาวซันโวนะครับแล้วก็ประตูยอดเยี่ยมอีกหนึ่งรางวัลนะครับกวาดเรียบเลยนะครับไม่แบ่งให้ใครเลยนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่เจ้าอาร์มเนี่ยโอ้โหสร้างชื่อตัวเองอย่างมากเลยนะครับในการระเบิดฟอร์มแล้วก็พาทีมคว้าสามแชมป์ด้วยนั่นเองนะครับขณะที่มาซาทาดะอิชิอินะครับก็คว้าตำแหน่งโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีไปตามคาดนะครับไร้ข้อสงสัยด้วยนะครับเพราะว่าพาบุรีรัมย์คว้าสามแชมป์สองปีติดนะครับก็คงไม่มีใครกล้ามาท้าชิงหรือว่าแย่งรางวัลนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าโหคงหาใครเหนือกว่าเขาไม่มีแล้วนะครับในปีก่อนนั่นเองนะครับ แต่น่าจะเป็นโค้ชที่น่าสงสารที่สุดแล้วนะครับ แม้ <laughs> ว่าจะได้โทฟี่ทุกอย่างในประเทศไทยนะครับแต่ว่าสถานะตอนนี้ก็คือกระเด็นจากตำแหน่งกุนซือไปแล้วนะครับแล้วก็ไร้งานทำอยู่นะครับตอนนี้น่าเห็นใจจริงๆนะฮะนี่แหละฮะที่นี่บอลไทยสไตล์ไทยนะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับแม้ว่าคุณจะพาทีมคว้าสามแชมป์ได้ก็จริงแต่ว่าแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่มีงานทำนะครับ <laughs> โอ้โหเป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆนะก็ว่ากันไปครับเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับก็ก่อนจากกันไปก็ฝากไว้เช่นเดิมนะครับ วาย เอ ดี พี Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์สำหรับเยาวชนอายุ แปดถึงสิบสอง ปีนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานนี้ด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆก็ลงทะเบียนได้ที่ คิว อาร์ Code ในภาพนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ